ใส่ปุ๋ยนี่ใส่ทีเดียว ใส่ปุ๋ยสิบห้าสิบห้า
สิบห้าสิบห้าสิบห้าเหรอ สิบห้าสามครั้งอ่ะ
มันมีเออ สิบห้า แต่อยู่เบื้องไหนนี่
ที่นี่เป็นแปลง ปลูกจิงจูไฉ่นะคะ ผลิตได้วันละร้อยกิโลค่ะ <laughs> สวยมากๆเลยนะคะ
มาตัดไหน
ค่ะ ครั้งที่แล้วพี่เขา ตัดให้พี่